อยู่ไหม
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
เออ
เดี๋ยวบอกบอกบอกชื่อนามสกุล
ชื่อนามสกุลดัง
เอ่อจักรพงศ์มนตาพิทักษ์
ชื่อจักรพงศ์ จักรพงศ์มนตราพิทักษ์
มนตาพิทักษ์
ๆ มนตาพิทักษ์
ครับ
มนครับมนตาพิทักษ์
มนตราพิทักษ์
เป็นชื่อที่สามนะครับ ผมเปลี่ยนมาสามชื่อเหมือนกัน
ชื่อแรกเรา
ชื่อแรกสง่ามนตาพิทักษ์
ชื่อแรกชื่อสง่ามนตราพิทักษ์
ชื่อที่สองอรุณรัตน์มนตาพิทักษ์
ชื่อที่สองอรุณลักษณ์
อรุณลักษณ์
อ่ารัฐ
อรุณรัตน์
รัฐบาลจนรัฐ
อ่าอรุณอรุณรัตน์
หนึ่งสองแล้วก็จักรพงศ์เป็นชื่อสุดท้าย
ครับ
อ่าชื่อสุดท้ายครับ
มนตราพิทักษ์ปัญหาชีวิตคืออะไรคะ
ก็มันมีเรื่องที่ว่า
ครอบครัวเขาหลวงพ่อ
สงสัยว่ามันไม่ได้ทางบ้านไม่ได้ทางทางทางภรรยาไม่ได้เปิดเผยให้ฟังว่าเคยตกเลือด
เดี๋ยวก่อนปัญหาชีวิตตอนเนี้ย
ปัญหาของพ่อก่อนว่าชีวิตตอนนี้เป็นอะไรเรื่องครอบครัวการเงิน
อ๋อ
อะไรเงี้ยสุขภาพ
สุขภาพมีปัญหาเปล่า
อ๋อเรื่องสุขภาพและการเงินมีครับ
อ๋อมีปัญหาสุขภาพ
ครับการเงินก็มี
การเงิน
ครับ
แล้วก็คนในครอบครัวบ้างหรือเปล่า
มีครับลูกๆครับ
อ้าว เท่าที่รู้มีปัญหามาจากเหตุอะไร เด็กแท้งมีไหม
มีครับที่เมื่อกี้นี้ที่ผมเล่าเนี่ย
เด็กแท้งกี่คน
คนเดียวครับ
เด็กแท้งหนึ่งคน
หนึ่งแท้งอ่า
แล้วก็สักยันต์ขุนแผนมา
สองคือสักยันต์ขุนแผน
เป็นสักน้ำมันครับ
อ่าสักยันต์ขุนแผนนะ
จากน้ำมันจันทร์
อ่าครับ
ที่
น้ำมันมีกุมารไหม
น้ำมันจันทร์ครับ น้ำมันจันทร์ครับกุมารไม่มีครับ
กุมารไม่มี
น้ำมันจันทร์ใช่ไหม
ใช่สัตว์ด้วยน้ำมันจันทร์แท้จาก
อ่าอ่ามีสักมาละกัน
ครับ
แล้วก็รับขันอะไรมาไหม
เอ่อขันรู้สึกไม่ได้รับ แต่ปู่ฤาษีเคยครอบเสียนให้
ครอบเสียนอ่าสามครอบเสียนอ้าว
นะปู่ฤาษีพรหมนารอด
สุขภาพณเวลานี้เป็นอะไรบ้าง
มันก็ผมอายุ 86 แล้ว มันก็มีบ้างบางครั้ง กินอาหารไม่ตรงเวลาก็มี
ไม่ย่อย
หาไม่ย่อยบ้างบางครั้งถ้าเลยเวลา มันก็มีใจสั่นนิดนิดหน่อย
แสบเทียด
ใจสั่นบางครั้ง
ใจสั่นอ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อายุณเวลานี้แปดสิบหก
ครับ
ท่านเทวดา การเงินสุขภาพ ครอบครัวมีปัญหา แท้งหนึ่ง สักยันต์ขุนแผนน้ำมันหนึ่ง ครอบเสียนหนึ่ง อะไรเกี่ยวข้องที่สุดอะไรไม่มีแล้ว เช่น ครอบเสียนไม่มีผลไม่มีดวงวิญญาณแล้วหรือยัง
ไม่มีท่านเอ๋ย
ครอบเสียนตัดออก สักยันต์มีอะไรไหม
สักยันต์นั่นแหละหนา ไหนลองถามก่อนครา สักมานานแล้วใช่ไหมเล่าเอ๋ย
ตั้งแต่อายุ 16 ปี
สิบหกปี
ครับ
บัดนี้แปดสิบหกผ่านมาเจ็ดสิบปี
คือผมไม่ได้ตั้งใจอะ ท่าน ไม่รู้ท่านเมตตายังไง
อ่าไม่เป็นไรแต่สักมาแล้วชีวิตก็โอเคไหม
สักไว้ตั้งแต่เด็ก ก็ท่านบอกว่าถ้าสักขุนแผนเดินตลาดแล้วต่อไปเองต้องเดินตลาดก็เดินตลาดมาตลอด เป็นเซลแมนไงฮะ
อ๋อเป็นเซลล์
ก็ไปขายของได้ตาม
ขายของได้
ขาย
ปกติ
ปกติไม่มีปัญหาใช่ไหม
ของมาตลอด
มีแต่คนเมตตาซื้อของ
พ่อ
ขายของมายี่สิบกว่าสามสิบปีได้มั้ง
แล้วมีปัญหาไหมครับ
มันก็ไม่มี
ขายได้ดีตลอด
อ่า
อ่าไม่มีปัญหา
อ่า ถือว่าการสักทำให้การ
ค้าขายดี
ค้าขายก็มีได้รับความ
เมตตา
มีได้รับเมตตาครับ
เมตตาเออ
ไม่มีอะไรนะท่านเอ๋ย สักเลยนั่นแหละหนอ ไม่มีอะไรกันเล่าพอ นั่นแหละหนอเห็นเป็นเช่นนั้นแล
อ่าสักไม่มีผีไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
ยังอยู่ใช่ไหมเทวดา ยังยังอนุภาพยังอยู่ที่ใจ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็อย่าไปถามมัน
หรืออยากเดินขายของอีกเล่า
ปกติ
อายุมากแล้วเทวดา
ก็นั่นไงเล่าท่านเอ๋ย ถึงบอกเฉลยเลยนั่นแหละนะ หากจะเดินขายของอีกค่ะ เดี๋ยวเรียกมาให้เอาไหมเล่าเอ๋ย
พอแล้วไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วใช่ไหม
ไม่เลยครับ
ไม่ได้เป็นเซลล์แล้วอยู่บ้าน
ตอนนี้แนะนำอย่างเดียวครับ แค่แนะนำนะครับ แนะนำ
คราวนี้
วิทยาทานได้
เรื่องแท้งยังอยู่หรือเปล่า
มีเด็กแหละท่านเอ๋ย ช่วยเด็กเลยนั่นแหละนะ ให้เด็กไปเกิดเถอะครานานแล้วหนาหลายสิบปีกันแล้วเอ๋ย
นะ
อ้าวเด็กหนึ่งคนหรือเปล่า
ใช่ครับ
หนึ่งคน
ชื่อเออร์เซนเออร์เซนครับ
ท่านเทวดาเห็นกี่คน
เห็นเป็นสองนะท่านหนา ไม่ใช่หนึ่งกันละครา เห็นเป็นสองนั่นแหละเอ๋ย
มีกุมารหรือเปล่า
เอ๊ะกุมารผมไม่ได้เลี้ยงนะตัว
ลูกเขานั่นแหละท่าน
ตัว
อ่า
แท้ง
เอ๋ย
ลูกตัว
ผมไม่ได้
เหรอ
เอง
เลี้ยง
แท้งกี่ครั้ง
ไม่แฝดหรอกเอ๋ย ลูกเลยนั่นแหละหนา
อ๋อแสดงแสดงว่าทำ
เขา
อ่า
ทำแท้งสองครั้ง
ไม่รู้เรื่องหรอกครา
น่ากลัวนะ
นั่นแหละหนาเห็นเป็นสองเอ๋ย
น่ากลัวแฝด
อ่าสักขุนแผนก็ต้องมีเสน่ห์อยู่แล้ว คงจะมีแฟนเยอะใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่เยอะ
คนเดียวครับ
คนเดียวแต่มีสองคนที่เด็กเนี่ยมีสองคน
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรลูกแฝดหรือเปล่า
ว่าลูกแฝดหรืออะไรนี่ผมไม่ทราบเลย
ไม่ใช่แฝดเทวดาบอกไม่ใช่แฝด
ไม่ใช่เป็นลูกของเรานั่นแหละ
ไม่ใช่แฝด
แต่พ่อเขาไม่รู้
แต่เราจะไม่รู้ตัว
อ่าคุณแม่แม่อาจจะแม่อาจไม่บอก
แฟนอาจจะไม่ได้บอกเราอย่างนั้นหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยผู้หญิงเลยรู้นั่นแหละนะ
เพราะเป็น
แต่ไม่บอกสามีนั่นแหละคราหญิงนั่นหนารู้ตัวกันนั่นเอ๋ย
เพราะ
อ่า แฟนอาจจะไม่บอก
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะเทวดา ตอนนั้นผมไปทำงานอยู่ทางภาคใต้ทางนราธิวาสแล้วก็มีคบกันอยู่นิดหน่อยก็ไม่กี่วันก็ห่างจากกัน
อ่าณเวลานี้
ความลับเริ่มเปิดเผยออกแล้วท่าน ปกปิดไว้นานนั่นแหละนะ มนุษย์มันอย่างนี้นั่นแหละคราข้านี่หนาอยากจะ
ใจเย็นๆมนุษย์นี่นะ
ใช่
ผมไม่ปิดบังหรอก
มนุษย์เนี่ยมันไม่ยอมที่จะ
เทวดา
ไม่พ่อต้องบอกให้หมด
แบบ ให้ใครเห็น
ไม่ไม่
ว่ามี
ไม่เพิ่งนึกออกอะ
มีลวดมีลายอะไรอยู่ในตัว
เพราะมันผ่านมานาน
เซลล์เนี่ยมันถ้าสักไอ้ขุนแผนเนี่ยจะไปบอกค้าขายเดียวเราไม่เชื่ออยู่แล้ว ขุนแผนมันก็ต้องความ
เรื่องหญิง
รัก เสน่ห์ผู้หญิงใช่ไหม
เสน่หา
เออ
มีจริงฮะ แต่เรื่องพวกนี้ผมพยายาม
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง มุ่งค้าขายอย่างเดียว แล้วก็เมตตา
อ่า แต่มีผู้หญิงมาหาเราบ้างก็มี
ลูกค้าส่วนมากเยอะมาก
ลูกค้าด้วยอ่าเอาเป็นเซลล์
แต่
super sales ก็ใช้วิธีนี้แหละ
แต่จิตก็ไม่สกปรกแบบนั้นไม่ได้
อ่าไม่ได้ไปยุ่งมั่วมากมาย
ไม่ได้เลยไม่
เออเออเออเอาเป็นว่าใครมาชอบเราก็ช่วยไม่ได้
ก็ต้องดูอีกครับ
ต้องดูอีกแล้วเราจะไปชอบเขาหรือเปล่าเวลาเขามาชอบเรา
ต้องต้องดูนิสัยใจคอการกระทำ
อ่ะตกลงมีเมียแล้วไปดูอะไรอีกอ่ะ
ไม่ไม่ตั้งแต่เริ่มแรกครับ เริ่มแรก
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยหนุ่ม
คือถ้ามีเมียแล้วไม่ดูแล้วอ่ะไม่ยุ่งกับใครแล้ว
แล้วก็ ก็มีมองมองว่างหลวงพ่อ
มองมองมีมองมองบ้างครับหลวงพ่อ
มองมองว่าง มอง
ตกลงมีเมียแล้วยังดูบ้างเหรอเออมีนิดหน่อย
คือมองด้วยความ
อ่ะมองไปเฉยๆไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขา
อ่ามองด้วยความ
อ่าอ่า
ชื่นชม
อ่อนโยนมีมารยาทมีนี่ครับ
ยังห้ามใจไม่ผิดศีลได้ แต่ว่ายังชื่นชมได้อยู่ใช่ไหม
อ่า ครับ
อ่าอ่า
จะไม่ล่วงล้ำใครเด็ดขาด
แต่ไม่ได้ไปล่วงเกินใครเลย
ไม่มีไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีกับหญิงอื่น
ไม่เอาเปรียบ
แล้วยังไงท่านเอ๋ย
ก็เด็กสองคนอาจจะมาจากภรรยาคนเดียวกัน
ไม่สองคนก็ไม่ใช่
ใครบอกท่านเล่าเอ่ย
สอง
เขาบอกเขาไม่มีใครอีกไง
ก็เขาบอกอยู่นี่ไงเล่าเอ่ย
นี่ นี่
มีคนที่สองก็ไป
คนแรกคนแรก
สองสามวันที่คบกัน
คนแรกตอนที่ไปทำงานอยู่ภาคใต้นราธิวาส
อ๋อคนแรก
คนแรก
อ๋อโซโลมีสองหญิง
นั่นมันเจอกันโดยบังเอิญหลวงพ่อ
ไม่รู้บังเอิญช่างมันเถอะ
นั่นนั่น
แต่ว่ามีสองหญิง
อ่า
อ้าว
แต่มันไม่น่านับนะ ความจริงก็ไปเที่ยวด้วยกัน
เอาเป็นว่าท่านเทวดาบอกเธอมีผู้มีลูกชายสองคนไอ้มีลูกสองคนรู้จะจะเกิดจากกี่ภรรยาไม่รู้ใช่ไหมท่าน
ไม่ ฮะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาง่ายๆ จะจัดการให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ก็ไปกัน ไม่ลง
ให้เด็กไปเกิดเลยหรือเปล่าเล่าหนอ
ให้เลยครับเทวดา
สามสิบวันนั่นแหละพอบวชศีลแปดได้ไหมเล่าเอ๋ย
ครับ ไม่นะคงจะไม่ได้มั้งเทวดาผมอายุมากแล้ว
เขาบอกไม่ได้ท่านเอ๋ย
ไม่ศีลแปดนี่มันต้องยังไงมั้ง
ก็บวชชีพราหมณ์นี่แหละ
แล้วบวช
อ๋อ
พ่อ
พราหมณ์อยู่นี่แหละครับศีลแปด
เออไม่ได้บวชพระพ่อก็ไม่เข้าใจ
นึกว่าศีลแปด ผมไม่ค่อยเข้าใจศีลแปดเรียกว่า
ศีลแปดทำได้
ทานอาหารได้
ก็ทานอาหารแค่สองมื้อไง
เอาได้ครับเพราะว่าผมอายุมากไงแล้วก็
ไม่สองมื้ออะศีลแปดที่เขาอยู่กันแบบชาวบ้านนี่แหละ
อ่านะครับตรงนี้
นี่ก่อน เพราะเขาอายุแปดสิบเจ็ดตอนนี้ถ้ากำเย็นไม่กินเขาจะหน้ามืด มันไอ้อ่าแปดสิบเจ็ดมันจะแบบเหมือนกับจะวูบอ่ะ
กลัวว่าจะแบบ
มันมัน
เขาผอมอาโกจะจะน็อกไปเลย
ว่าไม่มีเรื่องไม่มีแรงเขามีน้ำปานะกินได้
อ่าแต่
มีนมมีอะไรตอนเย็นดื่มได้ทานได้ไม่เป็นไร
อ่าผมจะ
ยิ่งยิ่ง
ทานพวกโอวัลติน
เขาชอบกินสามมื้อ
ได้เขากินกันอยู่ไอ้พวกนั้นน่ะไม่มีปัญหาหรอก
ร้อนๆครับ เพราะว่าถ้าหิวมากๆมันแบบวุดๆเหมือนกันทำท่าจะ
อ่ามีน้ำผึ้งน้ำอะไรกินกันไปน้ำหวานกินได้
ครับครับ
ไม่ได้ถึงขนาดไม่ให้กินอะไรเลยอ่าเนี่ยตามนี้
ครับ
ซื้อน้ำเป็นน้ำแทน
เขาก็อยู่กันได้แปดสิบอะไรเขาก็อยู่กันได้พระเขาก็มีปัญหา อ่านะ บวชให้ได้ใช่ไหมสามสิบวัน
ครับ อ่าพร้อมๆกันนะพร้อมกันนะพร้อม
พร้อมพร้อมเพื่อนเลยครับ
มาพร้อมเพื่อน อ่า ก็ปลายกุมภาใช่ไหม
อ่าไปกุมภา
อ่า
ภายในเดือนกุมภา
เพราะว่าจะรอสมาชิกจากสิงคโปร์มาจะให้มาร่วม
อ้าวแล้วเด็กจะเอาอะไรบ้าง
เด็กนั่นแหละหนา หญิงกับชายนั่นแหละคราให้เด็กมาดีกว่าไหมเอ่ย
อ่าหญิงกับชาย
เอาได้เลย
ได้เลยครับ
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ค่ะหลวงตา
หญิงชาย
เป็นหญิงค่ะ
เธอเป็นลูกสาวเขา
ค่ะ
กับอีกหนึ่งชายเป็นลูกแม่เดียวกันหรือเปล่า
ไม่
อ๋อ ไม่ได้เป็นลูกแม่เดียวกัน
คนละแม่
อ่าอ่าอ่า
มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อ๋อเหรอเซลล์
อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย
พวกเซลล์มันก็อย่างนี้แหละ เซลล์ต่างจังหวัด
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อืมตามนี้
ผมไม่ได้เจตนานะ จริงๆอ่ะ
ไม่ได้เจตนาแต่ก็ตาย
ตั้งใจ
อาเป็นว่าเขาจะให้ไปเกิด
จริงหรือเปล่าคะหลวงตา
จริงหรือเปล่า ตอบไปเลย
ได้ครับ
จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ให้เกิดสิครับ
เอาเกิด
จะให้เกิดค่ะ
ให้เขาเกิดจะได้หมดของเขาเลิกแล้วต่อกันจะไม่มีซึ่งกันและกัน
จะได้เลิกแล้วต่อกัน
จริงก็จริง
เพราะไม่ได้นึกคิดเลยว่า
อ้าวชื่ออะไรบอกมา
ชื่อมนทาทิพย์
มนทา
มน
มนทาทิพย์
ทิพย์
ทาทิพย์
ค่ะ
ชื่อดีได้ด้วย
ชื่อเพราะจัง
อีกคนหนึ่งชาย
เออเสีย
ชายชื่อบดินทร์
บดินทร์ค่ะ
บดินทร์
ตรงเลยตรงกับภาษาจีน
บดินทร์ กินอะไรเลย
จริงค่ะ
ว่าไป
กินข้าวทุกอย่างเลยค่ะของตา
จดเลยจดเลยจดเลย
กินทุกอย่างกินได้หมดค่ะ
อ้าว
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ให้
น้ำขนมซื้อในเซเว่นตามนี้
ค่ะน้ำเย็นๆแป๊บซี่น้ำปั่นก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่าซื้อในเซเว่นตามนี้
ขนมก็ได้ค่ะ ขนมก็กรอบๆกินได้หมดค่ะ ช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ
อ้าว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 ตามนี้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็เอาค่ะหลวงตา
ว่าไป
เอาชุดพยาบาลนะ
ชุดพยาบาลค่ะ
เออ พยาบาลหญิงแล้วก็พยาบาลชาย
เปล่า
ผู้ชายเอาอะไร
อีกคนหนึ่งเอาอะไร
อีกคนนึงเขาไม่เอาอะไรเอาชุดปกติ แต่หนูจะไปเป็นพยาบาล
อ่าเธอเป็นพยาบาลมนทาทิพย์จะเป็นพยาบาล ผู้ชายก็เด็กผู้ชายห้าขวบทั่วไป
อ่า
ขาสั้นขายาวอะไรก็ได้
ครับขาสั้นดีกว่า
เสื้อยืดรองเท้า ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะหลวงตา ปล่อยหอยขมสักสามโลค่ะ
ว่าไป อ่า
กบสามตัวค่ะ
กบ
อ่า ว่าไป
พอแล้วค่ะ
อ้าวสังฆทานหนึ่งชุดหรือเปล่า
ค่ะ ได้ค่ะ
จบ
ช่วยให้
เริ่มงานก็ปลายกุมภาใช่ไหม
ช่วยให้มีโชคลาภหน่อยนะเทวดา
บวชได้เมื่อไหร่คะ
บูชไปกุมภา
เขาบอกให้หนูช่วยเขาให้มีโชคลาภหน่อยค่ะ
ไปกุมภา
ปั๊บหายเลย
เซลล์มันก็อย่างนี้แหละ เซลล์มันก็อ้อนไปเรื่อย
แกจะตายอยู่แล้วมาขอโชคลาภอีกถ้ามีเราจะมานั่งขอทำไมอ่ะ
ใช่
อ่าอ่าขอไปอย่างนั้นนะไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
เออ
ได้ก็
ทำไมจะไม่ว่าพอขอได้ไม่ได้ก็บ่นอีกหาว่าไม่ให้ไม่มี
ไม่บ่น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 
แล้วก็ช่างเขาเราไปยุ่งกับเขาตามนี้
แล้วแต่ท่านจะเมตตาครับครับครับ
เขาอยู่มากแล้วเขาก็ไปตาม
เขาเข้าใจผิดหรือเปล่าคะหลวงตาเขาเข้าใจกันว่าพวกหนูมีปาฏิหาริย์มีฤทธิ์เดชเหรอ
ภาษา ว่า ใช่ดิเขาดังมากนะ
เทวดา
บอกเลยนะหลวงตาว่าพวกหนูไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย
กุมาร
เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่อาหารก็ไม่มีกิน
เขาเห็นพวกเธอเป็นลูกกอกที่แบบว่ามีอะไรว่าลูกพายใช่ไหมไอ้พวกไอ้ลูก
ถ้าพวกหนูเก่งขนาดนั้นไม่มานั่งจ่อยขอบุญอย่างนี้หรอกไปเกิดเองแล้วหลวงตา
อ๋อเขาคิดเองอ่ะเขาไปหลอกกันมาไง
นะหลวงตาฝากบอกทุกคนด้วยไม่ต้องมาขอหวยเราไม่มีหวยเราไม่รู้
เออ
ขอให้ท่านผม
ไปเอาตัวไหนด้วย
เธอรู้ก็แทงเองแล้ว
หลวงพ่อผมน้ำมนต์ให้ผมหน่อย
ไม่ต้องพร้อมให้หรอกหลวงตา
สาธุ เอาอะไรลูก
ผมน้ำมนต์ให้ผม
พรมน้ำมนต์ค่ะ
พอไปก็ไม่ดีหรอก
อยากได้น้ำมนต์
เอออย่าไปแช่งเขาดิเขาจะได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจถึงจะอายุมากก็เข้าถึงทำได้นะอ่าโชคดี ก็อยู่กันมานานแล้วนี่ เข้าใจกันนะเปล่า
ไม่เข้าหรอกค่ะ
ตามนี้ อ่าโชคดี บริษัทสังฆทานตามนี้นะ ลายที่แปดโชคดีไปได้เลย มนทาทิพย์
จ้าหลวงตาตาหลวงตาอย่าลืมชุดพยาบาลหนูนะหลวงตา
ชุดพยาบาลจบไปแล้ว
แปดเก้าสิบ
ลายที่แปด
ตาหลวงตาค่ะ
แปดเก้าสิบไปนั่งรอฟังครับ
เอาว่าไป
ดอกไม้ไม่ต้องไป